พระแท้เป็นยังไงพระเทียมเป็นยังไงพระปลอมเป็นยังไงพระมหาโจรเป็นยังไง รู้แก่ใจนะลูกนะ ทำไมเราจึงไปสั่งสมส่งเสริมพระมหาโจร ทำไมเราจึงไปกราบไหว้พระมหาโจรที่ปล้นศาสนาที่ฆ่าพ่อตัวเอง หลวงปู่อยากเห็นความสามัคคีเกิดในพระพุทธศาสนา หลวงปู่อยากเห็นพระแท้อุบาสิกาแท้รวมตัวกันเพื่อฆ่ามหาโจรขับไล่มหาโจร ออกจากพระพุทธศาสนาให้หมด พอมีบ้างไหมล่ะ มันก็ยากลูกนะ สักแต่ว่าคิดสักแต่ว่านึกว่าตึกว่าตอง เราจะไปหาคนดีที่ไหนนะลูกหาพระเท หาอุบาสิกาแท้อุบาสกอุบาสิกาดีที่ไหนนะลูก ลำบากนะ นี่แหละความเสื่อมของศาสนา ศาสนาไม่ได้เสื่อมไปไหนหรอกลูกหลักธรรมหรือวินัยยังอยู่แต่มหาโจรมันเยอะ ปล้นมากี่ยุคกี่สมัยล่ะลูก เห็นไหมล่ะ ปล้นมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานใหม่ๆ เห็นไหมล่ะสุภัททปริพาชกบวชตอนแก่ สมณโคดมตายแล้วก็ดีเห็นไหมล่ะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าอยากจะทำอะไรข้าพเจ้าก็จะทำ เดี๋ยวก็ห้ามโน่นเดี๋ยวก็ห้ามนี่ ถ้าหลวงปู่เกิดทันในสมัยนั้นเป็นศิษย์พระมหากัสสปะเถระเจ้า หลวงปู่ก็คงจะซัดตรงตอนนั้นว่าแล้วมึงบวชมหามารอะไร นั่นก็คิดของเรางั้นแหละ แล้วมึงบวชมหามารอะไร มึงเสียขาลาเพศไปซะเราจะว่าอย่างนี้แหละ อย่างนี้พูดถึง พระองค์พระมหากัสสปะเถระเจ้าก็เป็นพระอรหันต์นี่ท่านก็นิ่ง ของเราไม่ได้หรอก นิสัยเรานี่แหละเราว่าเราจึงปฏิบัติยากอยู่นี่ ปฏิบัติยากแบบไหนเนี่ย นั่นน่ะ มันทนได้ยากเมื่อเห็นพระไม่ดีวาจวิกาดีทำลายพ่อเราฆ่าพ่อเราเนี่ย เห็นพระทำลายหลักธรรมวินัย เห็นไหมล่ะ มันทำได้ยังไงไอ้พวกเปรตพวกผีไอ้พวกชิงหมาเกิดแล้วว่าเห็นไหม นี่แหละ มันก็เลยไม่ถึงง่ายๆวางเถอะหลวงพ่อน้อยมันวางไม่ได้ที่เพราะนิสัยเราเป็นอย่างนี้ ยังไงเราก็ต้องเอาพ่อเราไปก่อนแหละ นั่นแหละเรื่องอื่นค่อยว่ากันภายหลัง ยังไงต้อง ดูแลพ่อเสียก่อนปกป้องพ่อเสียก่อนเอาชีวิตแลกพ่อเสียก่อนเรื่องอื่นค่อยว่าภายหลัง ตายแล้วก็จะตายกับพ่อเรานี่แหละ ถ้าใครจะฆ่าพ่อเราเราขอตายก่อน นั่น เจ็บแทนพ่อเราเราแค้นแทนพ่อเรา เราเดือดร้อนแทนพ่อเรานั่นเห็นไหมล่ะ ลูกที่ดีเป็นอย่างนั้น พ่อเจ็บลูกเจ็บด้วย พ่อไม่สบายลูกก็ไม่สบายด้วย เห็นไหมล่ะอุปนิสัยเราไม่เหมือนหมู่นะ สมัยก่อนที่เรา เป็นฆราวาสแล้วก็มีพ่อเดียวแม่เดียว แล้วก็มีพ่อมีแม่ที่เป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด แล้วก็เคารพนั่นดังที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ เราตายแทนพ่อกับแม่เราได้ ถ้าใครเตะพ่อเรานี่โอ้ยเราเป็นเดชเป็นแค้น กูกับมึงจะอยู่ร่วมโลกเหมือนกันนั่นแหละบรรพชามาก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็นิสัยคนดีนี่ นิสัยที่เคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นี่ พ่อแม่ให้กำเนิดท่านก็เสียไปแล้วตายไปแล้ว แล้วก็เหลือพ่อเดียวแม่เดียวก็คือพระพุทธเจ้า พ่อหลวงปู่ไม่ได้จากไปไหนนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้จากหลวงปู่ไปไหนไม่ได้ตายไปเหมือนกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ยังอยู่กับหลวงปู่หลวงตารูปนี้ตลอด สายพระเนตร จ้อง พระวาจาตัดห้ามตลอดฟังนะลูกฟังนะลูก พ่อเตือนนะลูกมีสติ สิ่งไหนที่พ่อห้ามอย่าไปทำ สิ่งไหนที่พ่ออนุญาตจึงทำลูก เป็นลูกที่ดีลูกอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นพระที่หน้าบางลูกจะเป็นพระที่หน้าด้าน สิ่งไหนที่พ่อบอกพ่อสอน ขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจที่มันมัวหมองมืดบอดให้มันสว่างไสวบ้าง ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งจิตสว่างยิ่งใจสว่าง ยิ่งกล้ายิ่งอาจยิ่งหาญปกป้องผู้เป็นพ่อยิ่งจิตสะอาดยิ่งใจสะอาด สละเป็นสละตายได้ทุกเมื่อ เพราะจิตใจสะอาดสะอ้านนี่เคารพพ่อนี่ พ่อเป็นจิตอรหันต์นี่เป็นสมณะโคดมพุทธเจ้าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลก เห็นไหมล่ะนี่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นเกิดขึ้นได้ด้วยความศรัทธา ถ้าไม่มีความศรัทธาจ้างก็ไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ถ้าท้า เอาชีวิตเป็นประกันเลย ขาดก็ขาดไปเลยคอเรานี่ ไม่มีทางหรอก แต่พวกเธอไม่เคารพธรรมเคารพวินัยไม่เคารพพระพุทธเจ้าไม่มีทางที่จะทรงมรรคทรงผลทรงเปรตทรงผีทรงนรกมหาอเวจีนั้นใช่ มีลาภสักการะก็มีไปเถอะ มีคนสรรเสริญเยินยอก็มีไปเถอะ พวกนี้เอาไปด้วยไม่ได้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือตัวทำลายศาสนา เป็นมหาโจรปล้นศาสนา เห็นไหมล่ะปล้นไปที่ ปล้นได้เงินได้ทอง ปล้นได้ลาภสักการะคำสรรเสริญเยินยอปล้นเอาไปที่ ปล้นไปปล้นไปขนไปนรกโน่นขนไปมหาเวจีนรกโน่น พุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์อุบัติขึ้น พวกเราคิดว่า พระองค์นิพพานไปแล้วยุติแล้วไม่ใช่ อย่างนั้นจะว่าเป็นหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมเหรอ พระพุทธเจ้าจะมีอยู่กี่ล้าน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 พระองค์ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมจนถึงสมณะโคดมพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม นั่น เป็นพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีคำว่าด่างพร้อยใดๆและจะบอกว่าพระพุทธเจ้าตายไปแล้ว เหมือนกับสุภัททปริพาชก ที่จาบจ้วงพระพุทธศาสนาจาบจ้วงพระพุทธเจ้า พวกเราคิดผิด ถ้าพูดอย่างนั้นเจตนาอย่างนั้นก็แสดงว่าพวกเราเป็นมหาโจร ลูกที่เตะลูกที่ดีไม่มีความนึกตึกตองแบบนั้น ธรรมวินัยเนี่ย เปรียบเสมือนอวัยวะของผู้เป็นบิดามารดาคือพระพุทธเจ้า ถ้าพระรูปไหนกล้าทำลายหลักธรรมหลักวินัยกล้าจับจ่ายใช้สอยเงินทองกล้าขุดดินดาหญ้า กล้าเอาโทรศัพท์แนบหูแซดหากิ๊กหาก๊อกเพื่อไปเอาเงินไปเปสาว กล้าเล่นบ้องฟืนบ้องไฟ กล้าทำเครื่องรางของขลังขาย พระกลุ่มนี้ เป็นมหาโจรปล้นศาสนา เป็นทางปิดกั้น สุคติ เมื่อตายแล้ว ต้องลงทุคติภูมิไม่สงสัย ใครไปกราบไปไหว้ ใครไปเทิดทูนบูชาใครไปทำบุญด้วยก็ เป็นโซ่คล้องลงไปมหาอเวจีนรกร่วมกัน หลวงปู่พูดให้ฟังตรงๆนะ ถือว่าพวกท่านทั้งหลาย ทำอนันตริยกรรมห้า ฆ่าบิดามารดาตัวเอง ฆ่าพระอรหันต์ ทำสังฆเภท ทำลายพุทธเจ้า เต็มไปหมดเลยในนั้น ถ้าใครกล้าผิดธรรมผิดวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆ พระกลุ่มนั้น เป็นพระที่ทำกรรมหนักเรียกว่าครุกรรม ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำลาย พระพุทธเจ้า ทำสังฆเภท เป็นไปหมดเลยในนั้น ทำสังฆเภทที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วซึ่งทำซึ่งวินัย ตัวแทนของพระองค์นะ หลักธรรมหลักวินัยนั้นแล จักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายเมื่อเราตถาคต ล่วงไปแล้ว จากพวกเธอไปแล้ว หลักธรรมหลักวินัยนั้นแล เปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนแม่ เปรียบเสมือนครูเปรียบเสมือนบาเปรียบเสมือนอาจารย์ของพวกเรานะ พระพุทธเจ้าไม่ได้จากพวกเราไปไหนนี่ พระองค์ยังทรง ครองธาตุขันธ์อยู่เป็นปกติ แต่พวกเราเป็นผู้ฆ่า เห็นไหมล่ะ พวกเราเป็นมหาโจรที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเอง ฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าไปเรื่อยๆคือฆ่าธรรมฆ่าวินัย หรือเขาจะค้าน ถ้าหมู่คณะรูปไหนค้านหลวงปู่แสดงว่าเป็นมหาโจรปล้นศาสนา อุบาสกอุบาสิกา คนไหนค้านหลวงปู่ก็แสดงว่าเป็นมหาโจรปล้นศาสนาเหมือนกัน เห็นไหมล่ะ เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เป็นเจ้าคณะภาคด้วย มียศถาบรรดาศักดิ์สูงด้วย จึงไปเล่นการพนัน ติดการพนัน ขนเงินไปตั้งหลายร้อยล้าน เอาไปเปย์สาวด้วย พี่นาเอานะพวกเราทนได้เหรอ ที่พวกเราเป็นชาวพุทธแท้ที่เห็นมหาโจรปล้นศาสนาฆ่าพ่อเรา นี่พอเราพูดขึ้นนี่ผิดหมดทั้งนั้นเลย ใครจะว่าใครจะด่านี่เราไม่ทกทานหรอก นับวันที่จะเห็นกันเรื่อยๆนะลูกนะ อย่าลืมว่าหลวงปู่ตั้งกองทัพธรรมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 นะ หลวงปู่ประกาศแล้ว หลวงปู่ได้มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ทำกับวินัยแล้วนะ นี่คือกองทัพธรรมที่แท้ ไม่ใช่เขียนไว้เฉยๆแล้วไม่ปฏิบัติตาม หมู่บ้านนี้ปลอดยาเสพติดก็อยู่ในป้ายโน่น งานนี้ปลอดเหล้าปลอดสุรา ปลอดสิ่งเสพติดก็อยู่ในป้ายโน่น อำเภอนี้จังหวัดนี้ ปลอดยาเสพติดมันก็อยู่ในป้าย ดูคนในจังหวัดดูคนในอำเภอ ดูเอานะดูคนในหมู่บ้านดี มันจะเละ เละตุ้มเป๊ะเลอะเทอะเต็มหมดนะ มีประโยชน์อะไรในกลุ่มนี้นะ เห็นไหมล่ะมีประโยชน์อะไรไหม ไม่มีประโยชน์เลยนะ นั่นเรียกว่าพวกโลกแผ่นดิน พวกขยะ สมควรที่จะเก็บกวาดขยะเผาทิ้งซะ แผ่นดินนี้จะได้สูงขึ้นบ้าง พุทธศาสนาจะได้สว่างสวยเป็นปึกแผ่นแน่นหนาบ้าง มีแต่ขยะ มีแต่สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น เต็มในพระพุทธศาสนาเรา พอเราพูดขึ้นก็ผิดหมดผิดหมดหาเรื่องเราแล้ว คิดว่าหลวงปู่จะสู้ทานหรือไม่มีทางนะ ตายขณะนี้เดี๋ยวนี้เราก็ภาคภูมิใจที่เป็นลูกที่ดี เป็นลูกเจ้ากตัญญูของพระพุทธเจ้า เราจะเอาแบบฉบับของสังฆังสรังกัจฉามิ ที่สลัดเป็นสลัดตายเพื่อปกป้องผู้เป็นพ่อในการทำสังคายนา หลวงปู่ทำสังคายนาแล้ว ตั้งแต่19 มิถุนายนปีพ.ศ. 2557 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ใครจะค้านก็ค้านที่ใครจะว่าก็ว่าที่ใครจะด่าก็ด่าที่ หลวงปู่ไม่ทรงทานหรอกตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้หลวงปู่ก็ภาคภูมิใจ พวกเธอไม่ฆ่าหลวงปู่ก็ตายเท่าเก่ามันนั่นแหละ พอเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ไปตามกาลเวลาแห่งสัตว์โลก ยกเว้นมหาปรินิพพานเป็นของเที่ยง เห็นไหมล่ะเที่ยงที่มหาปรินิพพาน เมื่อจิตอรหันต์เกิดนั่นแหละคือความเที่ยง แต่เมื่อจิตอรหันต์ไม่เกิด ความเที่ยงไม่มี พอเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายก็ตามนั่นเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นย่อมดับเป็นของธรรมดาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องตายเกิดเป็นเทวดาก็ต้องตายเกิดเป็นพรหมก็ต้องตาย แม้นไปอยู่ในอรูปภพด้วยฌานด้วยญาณก็ต้องจุติเคลื่อนย้ายคือตายเหมือนกัน เห็นไหมล่ะ อยู่ในฌานในญาณขนาดไหนล่ะ นานขนาดไหนล่ะพุทธเจ้า มาตรัสรู้ตั้ง10 พระองค์100 พระองค์ อรูปฌานจึงจุติเคลื่อนย้าย ออกจากอรูปฌาน หมดบุญจากอรูปฌาน ไม่มีบุญรองรับก็ไปตกนรกเห็นไหมล่ะ ยากมากนะ ไม่ใช่ว่าของง่ายๆนะ งั้นการทำลาย ศาสนาจึงเป็นของง่ายสำหรับพวกมหาโจรที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง และในคราบของอุบาสกาที่นุ่งขาวห่มขาว ถูกพอเข้าใจไหม หลวงปู่อยากเห็น พระแท้อุบาสกาแท้รวมตัวกัน ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน ถ้าใครด่าหลวงปู่ ถ้าใครประทุษร้ายหลวงปู่ ก็เป็นพวกโจรมหาโจรปล้นศาสนา ไม่ต้องหลบซ่อนๆออกมาประกาศเลยว่าข้าพเจ้าเป็นมหาโจร ข้าพเจ้าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองอยู่นี้เป็นมหาโจร ข้าพเจ้าเป็นอุบาสกาอยู่นี้เป็นมหาโจรชื่อนั้นชื่อนี้ก็ออกมาประกาศที่ นั่นแหละ พระดีอุบาสกาดีเขาก็จะได้รวมตัวกันประกาศว่าข้าพเจ้า เป็นลูกยอดกตัญญู ข้าพเจ้าเป็นลูกที่ดี คนเราจะได้เห็นสองฝ่ายบ้าง ฝ่ายไหนดีฝ่ายไหนไม่ดีเราก็จะแยกแยะได้ถูกว่าฝ่ายนี้ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่เคารพเทิดทูนผู้เป็นพ่อผู้เป็นบิดาคือพระพุทธเจ้า ฝ่ายนี้เป็นผู้ที่ทำลายพ่อ ทำลายแม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ผู้ดีจะแยกแยะถูกไง ใช่ดีกับชั่วคู่กัน แต่นี้กึ่งพุทธกาลหลวงปู่ไม่อยากเห็นพระพุทธศาสนาจมขนาดนี้ ถ้าไม่มีเหตุ หนักจ๋าหัดจ๋ากัน เหมือนพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ทำลายศาสนาเนี่ยมันก็ไม่กระเทือนเท่าไหร่นะลูกนะพวกเราพอเล็กพอน้อย นี่บวชมาก็ทำลายศาสนานี่มันก็จะไม่เป็นเรื่องใหญ่นะลูกนะ เนี่ย เพิ่งบวชนี้ก็ไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัยก็ผิดพลาดบ้างนิดน้อยพอผิดพลาดแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวใหม่ แสดงอาบัติแล้วก็ไม่ทำสิ่งนั้นอีก ก็ไม่เป็นไรนะลูก แต่นี่พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ทำนี่ที่ลูกเนี่ย เป็นเจ้าคณะภาคด้วย เป็นพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ด้วยเป็นผู้ทำนี่ที่ลูกเนี่ย ก็เหมือนสมัยที่เงินทอนเนี่ยลูกก็เห็น เยอะนี่ มีแต่ระดับพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่เลย กระเทือนใจไหมสำหรับพวกเราที่เป็นพระดีที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาดี กระเทือนใจไหมล่ะ ทนได้ไหม เนี่ย ถ้าเราไม่รวมตัวกันยากลำบากนะลูกนะ ถึงกันเวลาที่พวกเราสมควรที่จะรวมตัวกันได้แล้วลูกนะ สมควรได้แล้วลูกนะ กว่าก่อนที่จะ จมไปกว่านี้ ก่อนที่จะพังไปกว่านี้ หลวงพ่ออยากเห็นพวกเรารวมตัวกันลูก พระดีอุบาสกาดีรวมตัวกันซะลูก ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันซะลูก ขับไล่พวกมหาโจร กลุ่มนี้ ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง และในคราบของอุบาสิกาออกจากศาสนาให้หมดซะลูก ทำสังคายนาใหม่เหมือนในสมัยพระเจ้าโสกมหาราช นั่นเหมือนในสมัยพระยศเถระและพระเรวตเถระหรือเหมือนในสมัยพระมหากัสสปะเถระเจ้า นั่นเป็นแบบอย่างที่ดี เราศึกษาไปศึกษาไปยิ่งกระเทือนใจนะลูกนะ เพราะแม่ครูอาจารย์ผู้รักษามีไม่มากนะ นี่ก็มาในประเทศไทยนี่นะ นั่นน่ะทำสังคายนามากี่ครั้งแล้ว ได้แค่นี้ แต่ก็ดีกว่าไม่ทำ ได้แค่นี้แต่ก็ดีกว่าไม่ทำนะลูกนะ เพราะว่า ผู้ที่บวชมาไม่สนใจไง ก็วางไว้ซึ่งตัวบทกฎหมายของพระ วางไว้ในตำรับตำรา แต่พวกโจรมันไม่สนใจนี่ เพราะพวกเราก็เนี่ยพูดง่ายๆว่าเจ้าหน้าที่มีไม่มากไง เจ้าหน้าที่คือพระดีกับอุบาสกอุบาสิกาดีมีไม่มากที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัยรักษาหลักธรรมหลักวินัย นั่นแหละพวกมหาโจรมันเยอะนี่ลูกนั่น เมื่อมหาโจรมันเยอะโอ้เจ้าหน้าที่มีน้อยนิด มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะลูกนะ อยากเห็นพระเห็นอุบาสิกาเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกัน ได้บุญมากได้อานิสงส์มากนะ สร้างโบสถ์สร้างศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่ร้อยหลังพันหลังหมื่นหลังแสนหลังล้านหลัง ถ้ายังทำลายหลักธรรมหลักวินัยอยู่ก็เหมือนกับทำกรรมหนักที่เรียกว่าคารุกรรม มันก็ฆ่าบิดาฆ่ามารดามันก็ฆ่าพระอรหันต์นะลูกนะหนักสาหัสกันนะลูกนะไม่สามารถที่จะเข้าสู่สุคติภูมิได้ อยากเห็นพวกเรารวมตัวกัน เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนารักษาหลักธรรมหลักวินัยประพฤติปฏิบัติตาม ในกึ่งพุทธกาล ความสว่างไสวของพระพุทธศาสนาก็จะเกิด ผู้ที่ไม่รู้ พระพุทธศาสนาว่าเป็นยังไงก็จะรู้ว่าอ๋อ พระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้สอนอย่างนี้ พระผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามที่ถูกต้องดีงามเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ๋อเป็นพระที่อยู่ในธรรมในวินัยไม่จับจ่ายใช้สอยเงินทองไม่ขุดดินดาหญ้าไม่เทศเลเทศเสียงไม่ใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ขับรถเล่น ไม่เล่นบ้องไฟ ไม่เล่นหุ้นไม่เล่นแชร์ไม่เล่นการพนันไม่เล่นไม่ทำเครื่องรางของขลังขายดูในธรรมดูในวินัยอ๋อนี่คือพระเท อุบาสิกาเทก็รวมตัวกันที่ลูกปกป้องรักษาหลักธรรมหลักวินัยปกป้องรักษาพระเทร่วมกัน เพื่อต้องการให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไปขอโมทนาลูกสาธุ